สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ วันนี้อาหารนะคะคืออาหารเมนูแกงเห็ดนะคะ นี่คือเห็ดบดนะคะ เห็ดบดธรรมชาตินะคะนี่ค่ะย่าหนิงก็ตัดตีนตัดเท้าเห็ดไว้แล้วนะคะนี่นะคะ ตัดได้เยอะแล้วนะคะ แล้วต่อไปก็จะตัดอีกค่ะนี่นะคะ จะตัดไว้ให้หมดค่ะ เผื่อว่ามันไม่แก่ ถ้าเรากัดตัดไว้นี่มันจะไม่แก่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดอืมตัดไว้อย่างนี้ ค่ะแล้วก็จะนึ่งไว้นะคะ นึ่งแล้วจะซุปนะคะ ตอนนี้ก็จะตัดเห็ดอยู่ นึ่งแล้วก็จะซุปนะคะนี่ค่ะ ดูสิคะเห็ดนี่ค่ะ เห็ดธรรมชาติของเรานะคะนี่ค่ะ อ่อนๆสวยๆงามๆเลยนี่ค่ะ ออกแบบธรรมชาตินะคะ ตามขอนไม้ชี ขอนไม้ชีไม้ที่ล้มนะคะ ไม้ที่มันแก่เฒ่าแล้วมันก็ล้มลงมาเนาะแล้วมันก็ผุนะคะ แล้วมันก็เกิดเป็นเห็ดขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่าเห็ดบดนะคะ พอแก่แล้วก็จะเป็นเห็ดอ่ากระด้างนะคะ ตอนนี้ยังอ่อนอยู่เรียกว่าเห็ดบดนะคะนี่ค่ะ เราก็จะตัดตีนเห็ดไว้ทำกับข้าวนะคะ เห็ดนี้จะกินมีเวลาเฉพาะเวลาหนาวนะคะ ช่วงเวลาหนาวเห็ดบดนี้จะออกให้พวกเรากินนะคะ พอหมดฤดูหนาวแล้วต่อไปก็ไม่ออกนะคะ ออกปีละสองครั้งคือข้าวดอกับข้าวงันนะคะ เหมือนกับว่าปีละครั้งนี่แหละค่ะ ก็ครั้งก่อนนั้นก็ออกไปหนึ่งรอบแล้วนะคะเขาเรียกว่าเห็ดข้าวดอนะคะ ครั้งนี้ก็คือข้าวงันนี้จะดอกหนาหน่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะดอกหนาสวยๆเลยนะคะ ตอนนี้ตัดตีนตัดเท้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดเท้าเห็ดออกเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ครึ่งกิโลได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดนี้มาเบา ไม่ใช่เห็ดปลูกนะคะ เป็นเห็ดที่เบา นี่ค่ะ เห็ดเบานะมันจะไอเห็ดเกิดธรรมชาติจะเบานะคะ ครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลได้เยอะมากมากเลยค่ะ ไม่เหมือนกับเห็ดปลูกนะมันหนัก ค่ะ มันก็เห็ดบดเหมือนกัน แต่บางคนจะเห็นอยู่ในที่ท้องตลาดนะคะ เห็ดที่ท้องตลาดนั้นคือเห็ดที่เขาปลูกนะคะ นี่เห็ดคือเห็ดนี้คือเห็ดออกธรรมชาตินะคะ ตามฤดูกาลนะคะ ฤดูหนาวก็จะมีเห็ดชนิดนี้ออกให้เรากินพวกเรากิน ต่อไปฤดูฝนก็มีเห็ดที่เห็นนั่นแหละค่ะ เห็ดหน้าแร่หน้าหมองอะไร เห็ดเผาะเห็ดอะไรหลายอย่าง แต่นี่คือฤดูหนาวจะมีเฉพาะเห็ด บดอย่างเดียวนี่ค่ะ ก็คือเห็ดบดนี่แหละค่ะ อย่างเดียวนะคะ เห็ดบดนี้แกงใส่บวบนะคะ หรือจะซุปนะคะ นี่ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดเท้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย เห็นไหมคะนี่ทุกคนคะ นี่ค่ะ น่ากินน่าอร่อยนะคะ น่าแกง น่านึ่งนะคะ นึ่งทำน้ำพริกตำน้ำพริกมะนาว ก็อร่อยนะคะ หรือว่าเราจะนึ่งซุป วิธีการซุปเราก็นึ่ง นึ่งเสร็จแล้ว เราก็เอาออกมาหั่นซอยนะคะ แล้วก็ ซอยหอม มะนาวบีบใส่ น้ำปลาชูรส น้ำปลาร้าเล็กน้อย ข้าวคั่วพริกขั่วนะคะ ที่เราจะซุปเหมือนกับก้อยค่ะ เคยก้อยไหมคะ ก้อยหอย ก้อยเนื้อ อ่า ก้อยเห็ดก็เหมือนกัน แต่พวกเราเรียกว่าซุปนะคะ อย่างนี้ค่ะ หรือว่าเราจะซุปใส่มะเขือ ซุปใส่ถั่วก็เป็นชนิดเห็ดกระด้าง นี้เห็ดนี้เป็นเห็ดอ่อนนะคะ ถ้าจะขายนะคะ ถ้าจะขายราคาส่งนะคะ มันจะอยู่ราคา ถ้าเราขายท้องตลาดบ้านเราธรรมดาตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่แพง แต่ว่าเราจะอัดส่งแล้วค่าส่ง ค่า อ่า ส่งรถเย็นแพงค่ะ คือจะตกกิโลละ สามร้อยบาทนะคะ เพราะรวมค่าส่งนะคะ เพราะว่ามันแพงกับรถเย็นที่ส่งนะคะ ถ้าเราซื้อตามท้องตลาดบ้านเราธรรมดาตอนนี้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอง นี่แค่ครึ่งกิโลนะคะ ตัดเท้าออกแล้วก็เหลือเยอะมากค่ะ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลนี้จะค่ะ เขาจะขายอยู่แปดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ แปดสิบบาทนะคะ แต่เวลาถ้าเราอัดไปส่งสิคะ มันแพงนะคะ ค่ะ เพราะว่ารถนะคะ รถสินค้า อ่า การนำส่งจะแพงกว่าการที่ซื้อนะคะ ถ้าเราซื้อเฉพาะบ้านเรา มันไม่แพงค่ะ ดูสิคะดอกเห็ดนะคะ สวยๆ อ่อนๆ น่ากินจริงๆนะคะ นี่นะคะ คือเห็ดเรียกว่าเห็ดบด ถ้าแก่แล้วก็เป็นเห็ดกระด้างนะคะ เห็ดบดนี้ใช้แกงใส่ปลา ซุป ซุปก็ได้ใส่ปลา แกงใส่ปลา แกงใส่บวบนะคะ แกงใส่อาหารก็ได้นะคะ ค่ะ ใส่ผักหวานยิ่งอร่อยเลย ถ้าเป็นฤดูผักหวานออกใหม่นะ นะคะ นี่แหละค่ะ นี่คือชาวบ้านของเรานะคะ ค่ะ นี่ก็คือชาวบ้านของเรานะคะ ค่ะ หากินแบบ ฤดูกาลนะคะ กินเห็ดกินของตามฤดูกาลนะคะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ